วันนี้เด็กครูเฟิร์สจะมาสอนว่าค่าข้างบน root ห้า root ห้า root ห้าไปเรื่อยๆไม่มีที่สิ้นสุดเนี่ยจะมีค่าเท่าไหร่ก่อนฟังอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด repost ให้ด้วยนะครับ ข้อนี้เราจะทำไงนะครับนะมันเป็น root ห้า root ห้า root ห้าไปเรื่อยๆจนทำไมนะลูกนะไม่มีที่สิ้นสุดถูกต้องไหมคำว่าจุดๆๆแบบเนี้ยไอ้ตรงจุดๆๆแบบเนี้ยหมายถึงว่ามันจะไม่มีที่สิ้นสุดไปเรื่อยๆ คราวนี้วิธีการทำนะเราก็สมมติให้ x เนี่ยให้ตัว x เลยนะเท่ากับ root ห้า root ห้า root ห้าอย่างนี้ไปเรื่อยๆก่อน เสร็จแล้ววิธีการทำนะครับ เราก็ให้ root มันหายไปก็คือยกกำลังสองทั้งสองข้าง พอเรายกกำลังสองสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือจาก x เฉยๆเนี่ยกลายเป็น x กำลังสองและไอ้ตรง root ห้า root ห้าไปเรื่อยๆเนี่ยนะเนี่ยนะ root ห้าไปเรื่อยๆไม่มีที่สิ้นสุดนะพอยกกำลังสองเหมือนกัน คราวนี้ก็เหมือนเดิมเป็น x กำลังสองเท่ากับตรง root เนี่ยพอยกกำลังสองหายไปใช่ไหมมันตรงเนี้ยมันจะหายไปไอ้เส้นไอ้ตรงนี้นะมันจะหายไปตรงนี้นะฮะจะหายไป มันจะเหลือแค่เฉพาะ root ที่อยู่ข้างหลังนี้นะครับเราก็จะได้ว่านะจะเหลือห้าเราก็จะเป็น root ห้า root ห้า root ห้าไปเรื่อยๆเหมือนเดิมนะครับแล้วก็จุดๆๆก็คือไม่มีที่สิ้นสุด คราวนี้สิ่งที่เราจะเห็นเราก็จะเห็นว่าไอ้ตรง root ห้ากับ root ห้าตรงเนี้ยไปเรื่อยๆไม่มีที่สิ้นสุดกับตรงเนี้ยมันตัวเดียวกัน ซึ่งก็เท่ากับ x นะก็ซึ่งก็เท่ากับ x นะเราก็สามารถเปลี่ยนรูปตรงนี้ได้นะกลายเป็นนะครับ x กำลังสองเท่ากับห้า root ห้า root ห้าไปเรื่อยๆเมื่อกี้กลายเป็นตัว x นะเปลี่ยนตรงนี้ย้อนกลับมากลายเป็นตัว x นะครับ จุดนี้นะนะเราก็เปลี่ยนมาเป็นตัว x นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ใช้วิธีแยกตัวประกอบย้ายมาเป็น x กำลังสองลบ ห้า x เท่ากับศูนย์เสร็จแล้วเราก็ดึงตัวร่วมมากลายเป็น x นะกลายเป็น x มาก็เป็น x ลบห้าเท่ากับศูนย์นะถ้าสองตัวคูณกันได้เป็นศูนย์แสดงว่า x เท่ากับศูนย์หรือนะ x ลบห้าเท่ากับศูนย์ซึ่ง x ลบห้าเท่ากับศูนย์ก็คือ x เท่ากับห้าเลย คราวนี้พอเราดูคำตอบเนี่ยมันเหมือนกับมีสองคำตอบคือ x เท่ากับศูนย์กับห้าแต่ถ้าเราดูดีๆนะครับ เราก็รู้ว่านะครับ root ห้าเนี่ยจะมีค่าประมาณสองกว่าๆซึ่งคูณกันได้เรื่อยๆเนี่ยมันจะไม่เท่ากับศูนย์นะครับแสดงว่าชุดนี้เนี่ยนะครับเนี่ยทั้ง root root ทั้งหมดเนี่ยจะไม่มีค่าไม่มีทางเท่ากับศูนย์เพราะฉะนั้นนะครับมันก็จะไม่ใช่เท่ากับศูนย์เนาะเราก็จะไม่เอาศูนย์นะครับนะไม่เอาศูนย์เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ x เป็นเท่าไหร่เลยนะครับ ข้อนี้ตอบ x เท่ากับห้านะครับตอบตามนี้โอเคนะครับเดี๋ยวไปดูว่าเดี๋ยวครูเฟิร์สจะมีข้ออะไรมาสอนเราเพิ่มเติม